วันนี้เราเริ่มต้นด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
มาถึงก็ปากท้องก่อนเลยนะ
อ่าอันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่วาระแห่งชาติเลย
<laughs> ครับ มา
นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคมนี้
ครับ
นะครับก็ใช้สิทธิ์ได้หลักๆเนี่ยก็คือหกรายการ
อืม
รายการที่หนึ่งก็คือวงเงินซื้อสินค้าคนละสามร้อยบาท
ครับ
และพิเศษสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จในช่วง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
อ๋อ ที่เพิ่งผ่านนะ
ก็คือชุดสองนี่แหละ
อ่าอ่าอ่าครับ
นะครับซึ่งจะได้เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่พฤษภาคมนี้เนี่ยท่านจะได้รับวงเงินย้อนหลัง
อืม
ทบเพิ่มให้อีกสามร้อยบาท
อืม
นะครับก็จะทำให้ได้วงเงินซื้อของรวมเป็นหกร้อยบาท
ครับ
สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนช่วง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
อืม
ถึง ยี่สิบหก เมษายนนะครับ
ครับ
ส่วนผู้ที่ยืนยันตัวตนเสร็จไปแล้วก่อนหน้านั้นและได้เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยวงเงินซื้อของเดือนพฤษภาคมก็คือสามร้อย
อืม
นะครับส่วนรายการที่สองก็คือวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารและเรือโดยสารสาธารณะนะครับได้คนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับก็รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้า
ครับ อืม เจ็ดร้อยห้าสิบ อืม
รถใต้ดินอ่ารถบขส
ฮะ
เรือโดยสารแล้วก็รถโดยสารทั่วไปที่ร่วมโครงการใช้ได้หมดนะครับทั้งกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดเชื่อมโยงกันหมด
อืม อืม
ได้วงเงินรวมก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรายการที่สามคือวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อรอบสามเดือน
เจ็ดร้อยห้าสิบ ฮะ อืม
ก็คือเมษาพฤษภามิถุนาได้ส่วนลดรวมคนละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
คือจริงๆตอนแรกเนี่ยเขาให้แปดสิบบาท
อืม
แต่ว่าคอรอมอเขามาเพิ่มให้อีกยี่สิบบาทก็รวมเป็นหนึ่งร้อยบาทสำหรับส่วนลดซื้อก๊าซนะครับ
อืม ครับ
รายการที่สี่นะครับวงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละสามร้อยสิบห้าบาทซึ่งก็ต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท
ครับ
ถ้าใช้เกินจ่ายเองทั้งหมดเลย
สามร้อยสิบหกบาท
อันนี้จ่ายเต็มๆอ่าประมาณนี้นะครับแต่ว่าท่านต้องไปลงทะเบียนก่อนที่สำนักงานไฟฟ้าหรือว่าเว็บไซต์ของการไฟฟ้า
จ่ายเอง ครับ อ่า อืม ครับ
รายการที่ห้าเป็นวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา
อืม
ไม่เกินครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็หลักเกณฑ์เหมือนค่าไฟ
ครับ
ก็คือท่านต้องใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือน
อืม
ก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาท
ครับ
อย่างสมมติใช้น้ำไปสามร้อยบาทก็ได้ลดหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
จ่ายสองร้อยบาท
อืม
แต่ถ้าเกิดใช้สามร้อยสิบหกบาท
สิบหกบาท
อันนี้จ่ายเองเต็มๆนะครับซึ่งก็ต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์ก่อนที่สำนักงานประปาหรือว่าเว็บไซต์ของการประปาในพื้นที่
จ่ายเองเต็มๆ อืม ฮะ
และรายการที่หกนะครับก็คือ
ครับ
เงินพิเศษสำหรับ ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
อืม
ก็จะได้รับเงินพิเศษคนละสองร้อยบาทนะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารของท่านที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนไว้นะครับ
ครับ
ทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน
อืม
สองร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีนะครับ
อืม
ส่วนคนที่ผ่านเกณฑ์
ครับ
นะครับและยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน
อืม
หรือว่าไปยืนยันตัวตนแล้วแต่ยังไม่สำเร็จก็ยังสามารถไปดำเนินการต่อเนื่องให้จนเสร็จเรียบร้อยนะครับคือการยืนยันตัวตนณตอนนี้ยังไม่หมดเขตนะครับยังไปติดต่อยืนยันตัวตนได้ที่กรุงไทยออมสินหรือว่าธกส
อืม ครับ
แต่ว่าหากข้อมูลในบัตรประชาชนนั้นมีความคลาดเคลื่อนท่านก็ต้องไปแก้ไขข้อมูลณที่ว่าการอำเภอหรือว่าสำนักงานเขต
ฮะ อืม ครับ
ซึ่งการแก้ไขข้อมูลย้ำนะครับว่าท่านไม่จำเป็นต้องไปที่อำเภอ ที่มันตรงกับทะเบียนบ้านของท่าน
อำเภอไหนก็ได้เหรอ
อำเภอไหนก็ได้หรือว่าสำนักงานเขตไหนก็ได้เพราะตอนนี้เขาเชื่อมโยงกันหมดเหมือนเราไปทำบัตรประชาชนน่ะเราไปทำที่อำเภอไหนก็ได้หรือว่าไปทำในสำนักงานเขตกรุงเทพได้
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
เชื่อมโยงกันหมดสะดวกที่ไหนไปที่นั่นแล้วก็ไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับที่กรุงไทยออมสินหรือหรือว่าธกส
อืม ไปที่นั่น
ส่วนท่านที่ไม่ผ่านเกณฑ์
ฮะ
นะครับและไปยื่นอุทธรณ์มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้เขาก็ปิดระบบการยื่นอุทธรณ์แล้วก็เดี๋ยวเขาจะรวบรวมข้อมูลนะครับสำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ก็มีประมาณล้านกว่าคน
อืม ครับ
และก็จะประกาศผลการอุทธรณ์ในช่วงประมาณเดือนมิถุนายน
อืม
นะครับจากนั้นท่านก็ทำตามขั้นตอนที่จะแจ้งให้ทราบต่อไป
ครับ
นะครับนี่อัปเดตล่าสุดนะครับ
อา
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคม สองห้าหกหก ครับ
ครับผม